สวัสดีค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ จากคลิปที่แล้วนะคะ เด็กๆได้ทำตามที่ครูขวัญสอนไปแล้วใช่ไหมคะ วันนี้ครูขวัญจะมาสอนผสมคำนะคะ ที่มีพยัญชนะสระวรรณยุกต์และตัวสะกด แต่ก่อนที่จะผสมคำแบบที่มีตัวสะกดนะคะ ครูขวัญขออธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับสระเปลี่ยนรูปก่อนนะคะ เนื่องจากว่าสระบางตัวนะคะ เมื่อนำมาผสมกับพยัญชนะตัวสะกดจะสามารถเปลี่ยนรูปได้ สระเปลี่ยนรูปคือสระเปลี่ยนรูป สระบางตัวในภาษาไทยเมื่อผสมเป็นคำที่มีตัวสะกด จะสามารถเปลี่ยนรูปเป็นสระอื่นได้นะคะ ลองดูสระตัวแรก เป็นสระอะนะคะ จะเปลี่ยนรูปเป็นไม้หันอากาศ สระอะเมื่อมีตัวสะกดจะเปลี่ยนรูปเป็นไม้หันอากาศ ดูตัวอย่างนะคะถ้าพยัญชนะประสมกับสระนะคะ ยังไม่มีตัวสะกดก็จะออกเสียงตามเสียงสระเลยคือกออากาศ แต่ถ้าเมื่อใดมีตัวสะกดมาปุ๊บ สระอะจะเปลี่ยนรูปเป็นไม้หันอากาศทันทีนะคะ ทีนี้ดูสระตัวที่สอง สระเอะจะเปลี่ยนรูปเป็นแบบนี้นะคะ สระเอะเมื่อมีตัวสะกด สระอะตรงข้างหลังตัวนี้นะคะ จะเปลี่ยนรูปเป็นไม้ไต่คูซึ่งสระเอที่อยู่ข้างหน้านะคะ เป็นสระนำจะอยู่คงที่เช่นเดิม ดูตัวอย่างนะคะ ถ้าไม่มีตัวสะกดก็จะออกเสียงเป็นตอเอเต แต่ถ้ามีตัวสะกดเข้ามาปุ๊บ สระอะตัวนี้นะคะ จะเปลี่ยนรูปเป็นไม้ไต่คูก็จะเปลี่ยนเป็นคำว่าตอเอะมอเต็ม สระตัวต่อไปนะคะ สระแอะจะคล้ายๆกับสระเอกนะคะ สระอะจะสามารถเปลี่ยนรูปเป็นไม้ไต่คูได้นะคะ ถ้าพยัญชนะประสมกับสระจะเป็นขอแอะแขะ แต่เมื่อมีตัวสะกดเข้ามาปุ๊บ เช่นเดิมเลยนะคะ เหมือนกับสระเอะตรงที่สระอะจะเปลี่ยนรูปเป็นไม้ไต่คูก็จะเป็นขอแอะมอแข็ง อีกสระหนึ่งนะคะ ก็คือสระเออ สระเออจะเปลี่ยนรูปเป็นแบบนี้นะคะ สระเออเมื่อมีตัวสะกดปุ๊บ ออ่างตัวหลังนะคะ จะเปลี่ยนรูปเป็นสระอิ นะคะเมื่อพยัญชนะประสมสระปุ๊บก็เป็นปอเออเปอแต่พอมีตัวสะกดเข้ามาปุ๊บออ่างตัวนี้นะคะ จะเปลี่ยนรูปเป็นสระอิก็จะเป็นปอเออดอเปอ นะคะ สำหรับสระเปลี่ยนรูปนะคะถ้าเด็กๆลองทำแล้วอาจจะลืมไปบ้าง ก็สามารถย้อนกลับมาดูคลิปนี้ได้นะคะทีนี้เรามาลองผสมคำที่มีพยัญชนะสระวรรณยุกต์และตัวสะกดดูนะคะ จากครั้งที่แล้วครูขวัญสอนผสมคำไปแล้วนะคะแต่เป็นแบบไม่มีตัวสะกด วันนี้นะคะเราจะมาลองผสมคำแบบที่มีตัวสะกดนะคะเราเริ่มจากสระตัวแรกเลยก็คือสระอะ เห็นไหมคะอย่างที่ครูขวัญบอกไปแล้วเมื่อกี้สระอะ เมื่อมีตัวสะกดปุ๊บมันจะเปลี่ยนรูปเป็นไม้หันอากาศนะคะดูตัวอย่างคำแรกวออะดอ จะเป็นคำว่าวัดเห็นไหมคะรออะงอรัง ฟออะนอฟันและผออะกอผัก ค่ะทีนี้นะคะเด็กๆก็ลอง ลงมือทำในแบบฝึกหัดที่ครูขวัญให้ทำไปนะคะ ถ้าเกิดข้อสงสัยตรงไหนหรือไม่เข้าใจตรงไหนให้นักเรียนย้อนกลับมาดูคลิปนี้นะคะ สำหรับคลิปหน้านะคะเรามาตามดูกันว่าเราจะทำแบบไหนเรื่องอะไรแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย